สนามกีฬาซันซิตี้สปอร์ตเด้งๆ คุณอยู่ที่นี่ ใช่ คุณยังพาน้องสาวมาที่นี่ด้วย เธอน่ารักมาก นี่คือลูกสาวของครูของฉัน นีนี่ พี่หวังทำอะไรอยู่ พาลูกสาวครูของเขาไปด้วย สวัสดีนีนี่ ฉันชื่อฟางปิง เธอหยาบคายมาก น้องสาวของฉันที่บ้านยังน่ารักกว่า นีนี่ไปเล่นที่นั่นก่อน พี่จะคุยกับพี่ชายคนนี้สักหน่อย โอเคนะจ๊ะ ตอนนี้พี่หวังเป็นพี่เลี้ยงเด็กชั่วคราวหรือ ปึงปึงปึง อย่าล้อเล่นเกี่ยวกับฉัน มีบางสิ่งที่คุณไม่จำเป็นต้องรู้ อย่างน้อยก็ตอนนี้ จู่โจมทันที ดูเหมือนว่าคุณได้ผ่านกระบวนการหลอมกระดูก รอบที่สองแล้ว แบบนี้เป็นไง ทำไมเราไม่ต่อสู้กัน ลืมเกี่ยวกับการต่อสู้ ฉันเพิ่งหลอมกระดูกเสร็จเมื่อเร็วๆนี้ พี่หวังตอนนี้เป็นนักศิลปะการต่อสู้แรงสามแล้ว ในขณะเดียวกันฉันยังไม่ได้เป็นนักศิลปะการต่อสู้เลย ฉันจะไม่ถูกทุบตีข้างเดียวจากเขาหรือ ถ้าฉันต่อสู้กับเขา คุณจะกลายเป็นนักศิลปะการต่อสู้โดยไม่ต้องต่อสู้ได้ยังไง นี่คือท่ายืนที่มั่นคงที่คุณเคยฝึกฝนมาหรือ ขาของคุณอ่อนแอและโครงร่างของคุณหลวมเกินไป คุณไม่สามารถรักษาสมดุลของคุณ พอมีแรงภายนอกเพียงเล็กน้อยมากระทำต่อคุณ คุณจะฝึกเทคนิคการต่อสู้ของคุณแบบนั้นได้ยังไง พี่หวังคุณไม่จำเป็นต้องตีฉันแรงๆ แม้ว่าคุณกำลังตรวจสอบผลการบ่มเพาะของฉัน ใช่ไหม พี่หวังได้ฝึกการต่อสู้ด้วยขาของเขาแล้วหรือ เขาเป็นนักศิลปะการต่อสู้แรงสามจริงๆ ปฏิกิริยาตอบสนองที่รวดเร็ว นั่นเป็นเพราะคำแนะนำของคุณ นั่นเป็นเพราะความพยายามของคุณเอง มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลย ไม่จำเป็นต้องถ่อมตนจนเกินไป เราพบกันครั้งแรกเมื่อต้นเดือนเมษายน ย้อนกลับไปตอนนั้นคุณเป็นคนธรรมดามากจริงๆ หลังจากเหตุการณ์หวงปิน ฉันรู้ว่าคุณมีความสามารถ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าภายในเวลาเพียงสองเดือน คุณจะเสร็จสิ้นการหลอมกระดูกรอบที่สองแล้ว พรสวรรค์และความสามารถของคุณทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆ พี่หวังคำชมของคุณจะทำให้ฉันตัวลอย ดังนั้น จับ แม่เจ้า ฉันหวังว่าคุณจะเข้ามหาวิทยาลัยศิลปะการต่อสู้หนานเจียง อะไรนะ